สวัสดีครับพบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาทดสอบระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติของ Toyota Safety Sense อย่าง ADAS แล้วก็ Lane Keeping Assist นะครับว่าหลักการทำงานจะง่ายขนาดไหน มีการอัปเกรดจากตัวที่แล้วอย่างไรบ้างนะครับมาเรามาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับก่อนอื่นเลยก็คือทางด้านขวามือนี้ครับง่ายๆเป็นไอคอนบอกชัดเจนครับว่าลักษณะไหนทำอะไรอย่างเช่นซ้ายบนก็จะเป็นปุ่มเปิดเพื่อระบบวิ่งตามเส้นจราจรนะครับแล้วก็โหมดตรงนี้กับรูปโทรศัพท์ตรงนี้ก็คือเป็นการควบคุมเกี่ยวกับระบบ Entertainment หรือว่าการรับสายโทรเข้าโทรออกนะฮะแต่ว่าถ้าการควบคุมของ Adaptive เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นี่ ขวาคือเปิดระบบครับซ้ายคือระยะจากคันข้างหน้านะครับ บน RES บวกก็คือเพิ่มระยะแล้วก็ Resume ล่างลบเซตก็คือเป็นการเริ่มระบบแล้วก็ปุ่มตรงกลางเนี่ยก็เป็นการ cancel นั่นเองครับเวลาอยากจะดูว่าตัวระบบทำงานอย่างไรบ้างนะครับหรือว่าระยะของตัวรถเนี่ยห่างเท่าไหร่ให้เราเลื่อนทางเนี่ยครับวงกลมไปทางขวาหนึ่งทีปุ๊บนี่ก็จะมาหน้าจอเป็นแบบนี้แล้วนะครับให้เรากดเปิดระบบจากปุ่มขวามือก่อนนะปึ้งแบบนี้นะครับเขาก็จะ พร้อมทำงานแต่อาจจะยังไม่ทำงานทันทีทันใดนะครับมันจะมีไอคอนสีเขียวขึ้นเนาะให้เรากดเซตครับปึ้ง นะนี่แบบนี้นั่นเองครับพอเซตแล้วเขาจะขึ้นความเร็วที่ล็อกไว้ณความเร็วปัจจุบันที่เราขับนั่นเองครับคือ47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่โดยปกติเนี่ยเขาจะเริ่ม30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเร่งความเร็วไปเรื่อยๆนะความเร็วปัจจุบันแล้วเรากดบวกรีซูมปึ้ง นี่มันก็จะเพิ่มทีละ1นะแต่ถ้าเราลองกดเซตใหม่ดูซิปึ้ง แสดงว่าอาจจะไม่ยอมเปลี่ยนเป็นความเร็วณปัจจุบันที่เราทำไว้นั่นเองครับ อันนี้ผมไม่ได้เบรกนะตัวรถชะลอเองนะครับเพราะว่าตั้งห่างกับระยะข้างหน้าเนี่ยประมาณ3ขีดคือแม็กซิมัมเนี่ยคือ3นะครับเรากดปุ๊บเหลือ2กดเหลือ1แล้วก็กลับไป3เหมือนเดิมนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะขอลองดูว่าถ้าเรากด cancel นะฮะแล้วเรากดเซตใหม่ปึ้ง อย่างเงี้ยถึงจะเป็นความเร็วปัจจุบันนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับใน รูปแบบอื่นหรือค่ายอื่นนะครับที่จะมีการกดบวกรีซูมอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความเร็วปัจจุบันเนาะใช้วิธีการกด cancel แล้วกดเซตใหม่อันนี้ก็จะง่ายกว่านั่นเองครับถ้าเรากด บวกค้างก็จะเป็นการเพิ่มทีละ5นะครับ50 55 60อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้ากดเซตลบค้างก็จะลบทีละ5นั่นเองคือขึ้นกับลดอย่างละทีอย่างละทีเงี้ยก็จะเป็นลดทีละ1เพิ่มทีละ1นะครับอันนี้คือเข้าใจง่ายๆเลย แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปิดให้เขาควบคุมความเร็วณปัจจุบันนะฮะให้เรา ไม่ใช่สิเปิดให้ตัวรถเนี่ยวิ่งตามช่องจราจรเพื่อนๆมากดตรงนี้ปึ้ง เขาก็จะขึ้นไอคอนสีเขียวครับในหน้าจอแล้วก็เป็นรูปรถเหมือนกับในนี้เลยนะ ถ้ากดอีกทีนึงก็จะหายไปนั่นเองครับคือที่จริงแล้วเนี่ยเขาจะมีขึ้นรูปพวงมาลัยด้วยนะครับเป็นสีเขียวว่าตัว ระบบเนี่ย ช่วยเหลือเรานะฮะเรากดใหม่ปึ้งแล้วกดเซตนี่ เท่านี้เองนะครับก็เป็นความเร็วปัจจุบันแล้วเรากดเปิดระบบ ง่ายๆ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าขับในเมืองนะครับผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนเซตความเร็วไว้สัก70 75อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เพิ่มลดระยะลงมาเหลือสักประมาณ สัก1กำลังโอเคนะครับ ใน สภาพจราจรที่ค่อนข้างคับคั่งแบบนี้นะครับเรากำลังวิ่งอยู่ในเส้น บ้านบึงนะฮะเราก็จะดูว่าตัวรถเนี่ยเขาจะ control อย่างไรบ้างคือตอนนี้เขามีการปรับปรุงของตัวกล้อง ADAS คู่นะฮะที่เปลี่ยนชิดเลนครับช่วยในเรื่องระยะในการมองเห็นคือเหมือนคุณใส่แว่นอะแล้วคุณไปเปลี่ยนเลนส์ให้มันเป็นเกรดที่สูงขึ้นเคลียร์ขึ้นระยะที่ถูกต้องขึ้นนะครับทำให้การมองเห็นรถคันข้างหน้าเนี่ยทำได้รวดเร็วกว่าเดิมแล้วก็ทำได้ไกลกว่าเดิมครับแล้วก็สามารถมองได้ชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับส่วนรัศมีหรือองศาในการมองเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกันกับเดิมอาจจะเพิ่มเติมหรือ มากขึ้นกว่าสักนิดสักหน่อยนะครับพวกระบบความปลอดภัยหรือว่าเนี่ย blind spot เพื่อนก็จะเห็นได้ว่าเขามีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ จากที่เราตั้งระยะจากข้างหน้าเนี่ยขึ้นและรูปพวงมาลัยนะครับถ้าขึ้นรูปพวงมาลัยแสดงว่าระบบเขาช่วยเหลือเราในการขับขี่นะครับแต่ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวเนี่ยก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเขาจะ control ให้เราหรือเปล่านะครับแต่ถ้าขึ้นพวงมาลัยสีเขียวคือแน่นอนว่าเขาจะควบคุมให้เรานั่นเองครับ การที่ มันจะขึ้นได้เนี่ยต้องเส้นชัดเจนอยู่พอสมควรนะคือเส้นที่บ้านบึงเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดมีเส้นประปรายบ้างมีเส้นนู่นเส้นนี้มากทำให้มันค่อนข้างงงนะแล้วตอนนี้เราตั้งความเร็ว80ใช่ไหมแต่ความเร็วปัจจุบันเนี่ยคือ50ครับแล้วระยะเราตั้งไว้1ซึ่งถ้าเราดูจากณปัจจุบันที่เรากำลังขับขี่เนี่ยน่าจะห่างเกือบๆสักประมาณ 30-50 เมตรเลยก็ว่าได้นะครับเขาทิ้งระยะห่างอยู่พอสมควรนะแล้ว การเบรกการชะลอเนี่ยมันอาจจะทำได้ไวขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดครับโดยการที่ตัวรถเนี่ยทั้งชะลอเร็วขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็มีการเบรกได้แบบเร็วกว่าเดิมแต่ว่าผมอาจจะต้องให้เขาเรียนรู้สักนิดนึงหรือว่าเราอาจจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมเขาสักนิดนึงครับว่าระยะประมาณเนี่ยเขาจะเบรกยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเขาอิงจากความเร็วรถคันหน้าอิงจากความเร็วเรานะครับเขาจะพยายามทำให้ความเร็วมันสัมพันธ์กันนั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นการต่อยอดแหละเป็นการต่อยอดที่ดีในการที่ จะมีระบบนี้ช่วยลดอาการเมื่อยล้าให้กับเพื่อนๆเวลาเราขับขี่ระยะไกลหรือทางไกลๆนะฮะเราลอง เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวรูปพวงมาลัยมันถูกยกเลิกนะครับผมแต่ว่าไอตัวเส้นสีเขียวที่เป็นรูปไอคอนเนี่ยยังไม่ถูกยกเลิกนะครับก็เป็นการแจ้งเตือน ออกนอกเลนหรือว่าช่วยเหลือให้อยู่ในช่องจราจรเนี่ยยังคงทำงานอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ใช่ควบคุมนี่มันต้องแยกกันอยู่อย่างนี้นะคือแล้วก็ถ้าเราเติมคันเร่งเราต้องลองเติมคันเร่งดู นะฮะ Adaptive ยังคงทำงานอยู่ครับเขาจับเจอคันหน้าเป็นรูปไอคอนรถแล้วก็ยังคงทำการ follower กับคันข้างหน้าอยู่ตลอดเวลานะฮะเนี่ยอันเนี้ยถ้ามันฉุกเฉินผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆคอย stand by เท้าไว้อยู่ที่เบรกเสมอๆนะเพราะว่าบางครั้งนะครับ เมื่ออาจจะเพื่อนๆ เข้าใจคำว่า ภาพตัดนะ ในรถหลากหลายรุ่นครับที่ใช้ระบบกล้องในการคำนวณกับรถข้างหน้าหรือว่าเซ็นเซอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งครับถ้ารถคันข้างหน้าเกิดสะท้อนแสงแดดเข้ามาอย่างกล้องนั่นแหละมันก็คือภาพตัดอะมันเหมือนแบบภาพวาบเป็นสีขาววึบแป๊บหนึ่งมันทำให้ตัวรถบางครั้งอาจจะมีการอาการแบบงงๆสักนิดนึงนะครับแต่พอเขากลับมาเป็นปกติเนี่ยก็จะทำงาน เหมือนเดิมนั่นเองครับ อันนี้ผมพยายามอธิบาย ให้เข้าใจง่ายๆนะเรากดรีซูมปึ้งเนี่ยตัวรถทำงานแล้วนะครับแต่ว่าผมมองว่าณปัจจุบันจากคันนี้ที่เรากำลังทดสอบอยู่นะครับในความเร็วเนี่ย50 60แต่เราตั้ง80กับระยะห่าง1เนี่ยผมว่ามันไกลไปหน่อยนะถ้าเราขับขี่ในเมืองหรือว่าทางที่มันแบบ follow คันข้างหน้าเยอะเนี่ย ถ้าคนมาขับตามหลังเราหรือขับข้างๆเราเนี่ยผมว่าน่าจะโดนแซงเยอะพอสมควรเพราะว่าช่องไฟเนี่ยหรือระยะที่มันห่างกับรถข้างหน้ามันห่างพอสมควรเลยนะ <laughs> ผมแนะนำว่าให้ cancel แล้วก็ประคอง เอาดีกว่านะครับในความเร็วประมาณนี้นะ เพราะว่าเนี่ยแหละระยะห่างสักหนึ่งมันไกลไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะมีทางโค้งเดี๋ยวผมจะลอง เข้าให้ดูว่ามันจะทำงานยังไงกดรีซูมก่อนปึ้ง เนี่ยเห็นป่ะพอรีซูมปุ๊บระยะมันไกลไปนิดนึงอ่ะอยากให้เขาเซตแบบห่างสักประมาณ30เมตรกำลังดีนะแต่เท่าที่ผมมองมันเหมือนกันกับ50เมตรเลยนะ <laughs> มันไกลไปนิดนึงเนี่ยเห็นว่าตอนเนี้ยชะลอแล้วความเร็วตกแล้วนะครับทั้งที่แบบยังไกลอยู่เลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรเราจะลองระบบให้ เขาทำการลองเข้าโค้งให้ดูสักนิดสักหน่อยนะฮะเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูจากในจอนะคือมันไกลมากเลยนะ เว้นสัก2ช่องไฟเลยก็ว่าได้2คันรถแล้วฮะกับรถคันข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราดูว่า เส้นเลนมันไม่มีอ่ะพอเส้นเลนมันไม่มีปุ๊บกลายเป็นว่า เราไม่สามารถ ใช้ในโค้งให้เพื่อนดูได้นะ เนี่ย มันไม่ขึ้นเส้นมันไม่ขึ้นไอคอนรูปพวงมาลัยนะครับเราก็ไม่ประมาทเราก็ control ตัวรถ พวงมาลัยไปจะดีกว่านะครับ เนี่ย มันมีข้อจำกัดในหลากหลายเรื่องนะครับทั้งเส้นเลนไม่ชัดเส้นจราจรตีสลับไปสลับมานู่นนี่นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยแหละกล้องมันหาไม่เจอเขาก็ มันก็จะไม่ขึ้นไอคอนนั่นเองครับแต่ผมก็จะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำว่าตัวระบบนี้เนี่ยเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับไม่ใช่ระบบผู้ขับขี่ถ้าเพื่อนๆติดตามผมอยู่จะเห็นผมพูดเสมอว่าอย่าให้ระบบนี้เป็นระบบผู้ขับขี่นะ <laughs> เพราะว่า คือเราเน้น safety จะดีกว่านะครับเราเป็นคนขับเราก็ต้องคอย standby ตัวรถไว้เสมอๆจะดีกว่านั่นเองครับเนี่ยขึ้นรูปพวงมาลัยแหละและเห็นป่ะเขาเบรกให้ผมแบบ เนี่ยทิ้งระยะแบบนี้เลยนะครับมีสิทธิ์ คันหลังจะจิ้มตูดเราได้นะ <laughs> เพราะว่าผมยกเท้าเมื่อกี้นิดเดียวนะตัวรถเนี่ยชะลอทันทีเลยทั้งที่รถคันข้างหน้าเนี่ยอยู่ไกลเรา2ช่องไฟแบบนี้นะฮะโอเคข้างหน้ามีโค้งเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะทำการเลี้ยวขนาดไหนเราจะปรับความเร็วไว้สัก100 110ละกันแล้วดูนะฮะ ดูเขาเข้าโค้งเพราะว่าตอนนี้ขึ้นรูปพวงมาลัยอยู่นะแต่ว่าทำไมขับทับเส้นเลนอ่ะ อ้าวรูปพวงมาลัยหาย <laughs> Oh my god ให้เขาแซงไปก่อนให้เขาแซงไปก่อนโอเคไม่เป็นไร เราก็รีซูมใหม่ เนี่ย มันไม่ขึ้นรูปพวงมาลัยแฮะ พวงมาลัยกลับมาสิ มาแล้วนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าองศา ของ การเลี้ยวโค้งเมื่อกี้มันเยอะครับมันก็เลยอาจจะแบบ หายไปนะฮะ เราลองใหม่ เนี่ยพวงมาลัยกลับมาแล้วนะครับ คือกลายเป็นว่าเราต้องคอยพวงมาลัยหายไปอีกแล้ว ต้องคอยสังเกตจากตัวพวงมาลัยสีเขียวในหน้าจอนะครับ ดูสิ นี่ก็มีการแจ้งเตือนครับว่าให้จับพวงมาลัยนะครับ ก็มีเสียงแบบนี้แล้วก็ยกเลิกแล้วกลับมาใหม่ นะ ต้องยอมรับว่าถนนเส้นนี้ ทางขรุขระเยอะครับเส้นไม่ชัดแล้วก็ การแจ้งเตือนมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับ ตัวระบบ Lane Centering นี่ผมว่ามันค่อนข้างงอแงแฮะ เนี่ยขึ้นสีเขียวอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวดูโค้ง เนี่ยหายไปอีกแล้ว <laughs> แต่เส้นมันไม่มีจริงๆนะเส้นตรงกลางนะฮะ คือเส้นขวาเส้นสีเหลืองเนี่ยคือชัดเลยแต่เส้นตรงกลางคือบางจัดเลยนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรเรา ลองดูหน่อย แล้วก็ผมขอเล่านิดนึงว่าระบบนี้เนี่ยตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้ที่เราทดสอบไปอย่าง Yaris Ativ ตัวปกตินะครับอันนั้นนะผมทดสอบกับตัว Premium Luxury มั้งที่เป็นตัวท็อปนะครับ ก็ลองระบบพวกนี้แหละ Adaptive Cruise Control มันได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะแล้วก็สามารถแบบ follow คันข้างหน้าแล้วมี Stop and Go ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดแหละว่า ในกี่วินาทีตัวรถถึงจะ follower กับคันข้างหน้านะครับถ้าจอดเกินสักประมาณ 3-5 วิเนี่ยเขาก็จะทำการเป็นเหมือนแบบ auto hold ไว้ให้เรา มานั่งกด resume แล้วก็ค่อยกดแบบfollow คันข้างหน้าเอาแทนนะฮะ เราเข้ากลางหน่อยโอ้เส้นไม่มีจริงๆ <laughs> อันนี้เราก็ต้องแบบบอกนิดนึงนะเพราะว่า ระบบอ่ะมันอัปเกรดขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่าเส้นถนนมันทำถนนใหม่ด้วยทางไม่ดีด้วยเนี่ยเพื่อนๆดูดิเส้นบนถนนโคตรจาง ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ตัวกล้องมันไม่เจอเส้นเลนก็ว่าได้นะครับ เห็นไหม กลายเป็นว่าระบบ Lane Assist เราไม่ได้ลองเลย <laughs> เศร้าใจ โอเคเดี๋ยวขอแซงซ้ายนิดนึง อ่ะตรงนี้น่าจะเริ่มชัดแล้วนะ กลับมาลูก อ่ะมาแล้วนะฮะ แอบกินซ้ายอยู่พอสมควรนะเนี่ยหายไปอีกแล้ว แต่มันดีหน่อยนะตรงที่ว่าเมื่อระบบเขาอาจจะไม่เจอนะครับก็จะเป็นการที่ lane departure warning นะครับก็เข้ามาแจ้งเตือนเราแล้วก็รวมทั้งเขา ดึงพวงมาลัยกลับให้เรานั่นเองครับการดึงพวงมาลัยของเขาเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรครับเป็นการดึงพวงมาลัยที่ ค่อยๆนะครับไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากให้เรารู้สึกตกใจแล้วก็แบบใช้แรงกับเราเยอะขนาดนั้นนะครับ เนี่ยนะ <laughs> ข้างหน้ามีโค้งขอให้มีเส้นเถอะเราอยากจะลอง ว่าจะเป็นอย่างไร พวงมาลัยมาแล้ว จะถูกยกเลิกไหม แจ้งเตือนการจับนะครับ แต่ทำไมกลายเป็นว่า ไม่อยู่เลน center ล่ะกลายเป็นกิน เราลองให้มันอยู่ center หน่อย ไปดูข้างหน้านะครับตอนนี้มันขึ้นไปความเร็ว110แล้วนะ จับพวงมาลัยหน่อย โอ้แจ้งเตือนแบบเร็วมากให้เราจับพวงมาลัยนะฮะ โค้งดูสิ โอ้โอ้โอ้แถออก เนี่ย อ่ะกลับมาแล้ว อ่ะแถออกอีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมนะ ตรงนี้เส้นก็ชัดนะ คือเมื่อกี้ไม่ว่าครับเพราะว่าเส้นไม่ชัดแต่ตรงนี้เส้นชัดแต่กลับกลายเป็นว่าเขา เดี๋ยวยกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวยกเลิกเดี๋ยวมานะครับ เนี่ยกินซ้ายอีกแหละพอกินซ้ายปุ๊บ กลายเป็นว่า ระบบถูกยกเลิกแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็ยกเลิกแล้วกลับมาใหม่ นะครับ เนี่ยแล้วด้วยความที่รถ คันซ้ายเราใช่ไหมครับเขาค่อยๆออก แล้วระยะมันห่างอ่ะคือ กลายเป็นว่าเขารอให้รถทางซ้ายเราอ่ะออกไปจนหมดองศานะครับ ที่เขาจะจับได้ทั้งที่ระยะมันไกลใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าตัวรถมันชะลอแบบ ชะลอกลัวจะชนข้างหน้าครับ มันไม่ไปแบบทันท่วงทีนะครับคือออกไปแล้วเราก็ค่อยๆไหลไปยังจะดีกว่าแต่กลายเป็นว่า พอคันซ้ายเริ่มออกระยะผมเห็นแล้วมันพ้นอะแต่ตัวรถกลับกลายเป็นเบรกครับเมื่อกี้คันข้างหลังจะชนตูดผมอยู่แล้วนะ ผมว่าอาจจะต้อง จูนใหม่อีกสักนิดนึงนะเพราะว่าเท่าที่ผมลองเนี่ยตัวเก่า ดู work กว่านะ ดูมัน follow ดูมันแบบทำงานได้อย่าง smooth เหมือนคนขับมากกว่านะฮะตัวใหม่มันยังแบบดู กลัวๆกล้าๆดูยังไงไม่รู้เฮ้ เนี่ยพวงมาลัยกลับมาแล้วนะครับ แล้วเราปล่อยเนี่ยพอปล่อยปุ๊บกลายเป็นว่าเนี่ยไปกินซ้ายเห็นปะพอกินซ้ายระบบ แจ้งเตือนออกนอกเลนทำงานแล้วพวงมาลัยกลับมาเหมือนเดิมแหละ เอ๊ เนี่ยกินซ้ายอีกแล้ว เนี่ยแล้วให้เราจับพวงมาลัยทั้งที่รูปพวงมาลัยสีเขียวมันขึ้นนะว่าให้เราจับ นะครับ ว่าให้เราว่าระบบเนี้ยเข้ามาทำงานนะครับอันนี้ เอ๊แปลกจัง ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราค่อยไป Q&A หาคำตอบให้เพื่อนกันนะว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าเนี่ยพอเรามาลองสถานการณ์จริงแล้วเจอแบบนี้แล้วผมก็เอ๊ะตัวเก่าทำไว้ดีนะโค้งเคิร์งเขาก็ยังแบบไปได้อย่าง smooth นะแต่พออย่างนี้กลับกลายเป็นว่า พอ ระบบมันเจอสีเขียวรถแถออกซ้ายแถออกซ้ายปุ๊บระบบช่วยเหลือ Lane Assist นะครับถูกยกเลิกกลายเป็นว่าเป็น Lane Departure Alert แทน ก็เลยงงว่า อะไรครับ ไม่เป็นไร ลองไปใช้งานดูนะครับผม เพราะว่าพอมีระบบนี้ก็ช่วยเหลือให้เราลดการไม่เหลือนะครับ อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสกับระบบ Lane Assist ก็ได้ ให้เพื่อนๆไปโฟกัสกับระบบ Adaptive Cruise Control ก็ได้นะครับผม โอเค ไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ที่ชวนเรามาทดสอบรถนี่ The New Yaris Ativ HEV นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลือง ขับในสนาม ขับขี่บนท้องถนนเป็นยังไงบ้าง การขับขี่ที่เขามีการปรับปรุงในส่วนต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นขนาดไหน โอเค ไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็ติดตาม Wongautocar มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณด้วยใจจริง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ